เขารู้จักสถานที่นั้นได้ยังไงกัน มันเป็นที่ที่ซ่อนวัตถุโบราณของดินแดนไร้วิญญาณ
วัตถุโบราณ สมบัติที่ซ่อนอยู่ในดันเจี้ยนที่มีรูปร่างและรูปแบบต่างๆ เพียงแค่ได้สมบัตินั้นมา ก็การันตีว่ารอรับชัยชนะได้เลย
ดันเจี้ยนนี้ไม่เคยถูกใช้ในเวทีการแข่งขันมาก่อน เลยไม่น่าจะมีผู้เข้าแข่งขันคนไหนรู้จักสถานที่นั้นได้ ไม่มีทางนะที่เขาจะรู้จักสถานที่นั้นได้
เออ อาราโจ เธอรู้ไหมว่าเกิดอะไรขึ้น ถ้านี่คือความผิดพลาด เราต้องจัดการเรื่องนี้ให้เรียบร้อย เพราะงั้นเธอต้องบอกเราเดี๋ยวนี้
เออ มันไม่ใช่ความผิดพลาด สถานที่นี้จำลองมาจากดันเจี้ยนจริง และชางฮยอนกำลังเข้าถึงพื้นที่ที่ซ่อนอยู่ เป็นพื้นที่ลับที่ไม่ปรากฏบนแผนที่ไม่เป็นที่รู้จักของคนทั่วไป และนักกีฬาฮันเตอร์ลีก
เธอกำลังจะบอกว่าเวทีการแข่งขันนี้จำลองมาจากดันเจี้ยน รวมถึงสถานที่ลับที่ผู้เข้าแข่งขันกำลังเข้าไปด้วยใช่ไหม ดันเจี้ยนนี้มีความลับอะไรซ่อนอยู่กันแน่
เออ คือว่าอากาศธาตุมันถูกห้ามใช้เพราะว่ามันทรงพลังมากเกินไป
เอ๊ะเราลบมันออกไปไม่ได้เหรอ
ฮะ ถ้าจะทำแบบนั้นเราต้องหยุดการแข่งขัน ซึ่งมันเป็นการจำลอง เพราะงั้นเขาเอาอะไรออกไปข้างนอกไม่ได้หรอก แต่เขาสามารถใช้มันในการแข่งขันได้
อย่างนี้นี่เอง แต่มันเป็นสมบัติที่มีพลังสูง ต้องมีผู้พิทักษ์เฝ้าอยู่ไม่ใช่เหรอ ผู้พิทักษ์ monster ที่ทำหน้าที่เฝ้ารักษาสมบัติล้ำค่า ยิ่งสมบัติล้ำค่านั้นมีพลังมากเท่าไหร่ ผู้พิทักษ์ก็จะแข็งแกร่งขึ้นมากเท่านั้น
อ่านายพูดถูก ให้ฉันเช็คดูก่อนนะ
ลูกบาศก์ผู้ดูแลของอากาศธาตุ อ่า ความทรงจำของฉันเลือนลางมาก เพราะมันผ่านมานานแล้ว แต่ฉันก็ยังมาถูกแฮะ ถ้าฉันเอาชนะผู้พิทักษ์ที่นี่ได้ ฉันก็จะได้ครอบครอง อากาศธาตุ การแข่งขันรอบนี้ก็หวานหมูเลย เอ้ย บ้าเอ้ย ฉันเกือบไม่รอดแล้ว ดีนะที่ฉันเคยผ่านมันมาก่อน ลูกบาศก์นี้ถูกระบุไว้ว่าเป็นวัตถุโบราณทางเทคโนโลยีขั้นสูง ที่ค้นพบในซากปรักหักพังของหอคอย ฉันเคยเอาชนะผู้พิทักษ์ของที่นี่มาแล้วหนึ่งครั้ง ในรอบชิงชนะเลิศของลีก ซึ่งฉันก็จะได้รับเอเธอร์ และคว้าชัยชนะมา พอฉันเจอมันในระหว่างการแข่งขัน ฉันเลยใช้มันได้ ถึงจะถูกแบนก็ตาม การดัดแปลงอาวุธ การดัดแปลงอาวุธ ดัดแปลงอาวุธให้เป็นรูปแบบใดก็ตามที่คุณต้องการ และครั้งนี้มันก็จะไม่ต่างกัน ย่า อี ย่า ได้มาแล้วหนึ่ง ค่า stat ของฉันตอนนี้คงยากที่จะเอาชนะ monster อย่างผู้พิทักษ์ได้ แต่ลูกบาศก์นั้นเป็นเครื่องจักรที่ได้รับการออกแบบมาเพื่อปกป้องสมบัติอันล้ำค่า ตราบใดที่เรารับรู้ถึงรูปแบบการโจมตีของมัน เราก็สามารถรับมือมันได้ ตอนนี้แหละ เฉียดฉิวเลยแฮะ ขนาดฉันรู้อยู่แล้วว่ามันจะโจมตีมาแบบไหน แต่ฉันก็ยังมีโอกาสอยู่ ก่อนหน้านั้นที่ฉันหลบการโจมตี ฉันโยนเศษหินชิ้นส่วนที่แตกเข้าไประหว่างข้อมือของมัน ไม่ว่าลูกบาศก์จะแข็งแกร่งแค่ไหน ชิ้นส่วนของมันก็แข็งแกร่งพอๆกัน ไม่แปลกที่มันจะพังลง เอาละได้เวลาที่จะเอาอากาศธาตุสักที นานมากแล้วที่ฉันไม่ได้เห็นอากาศธาตุถึงมันจะเป็นของจำลองก็เถอะ เป็นไปตามแผนเลย เยี่ยม วัตถุโบราณอากาศธาตุเอาสิ่งนี้มาติดตั้งกับอาวุธของฉันดีกว่า ฮะ เป็นอย่างที่ฉันคิดเลยแฮะ ถ้าฉันเอาชนะผู้ดูแลได้ ฉันจะได้รับ skill เพิ่มขึ้นมาอีกอย่างหนึ่ง บานสะพรั่งปลุกความสามารถพิเศษ อากาศธาตุ คุณสามารถใช้มานาของคุณเพื่อสแกนแบบจำลองของอากาศธาตุ เฮ้เฮ้โชว์เข้าข้างเลยแฮะ เอาละงั้นมาลองกัน ดัดแปลงอาวุธ ด้วยพลังของอากาศธาตุนี้ บางทีฉันอาจจะใช้ปืนได้เร็วกว่าที่ฉันคิดไว้ก็ได้ เหตุผลที่ทำไมชาติที่แล้วฉันถึงใช้ปืน เพราะฉันมีมานาสำรองอยู่มหาศาล นั่นทำให้ฉันใช้กาดกระสุนที่ทำมาจากมานาได้ บานสะพรั่งไม่สามารถใช้งานได้ ปลุกความสามารถพิเศษของผู้ใช้งาน เปิดใช้งาน skill บานสะพรั่งหนึ่งครั้ง skill จะหยุดการเพิ่มระดับความสามารถอื่นๆทั้งหมดจะถูกเสริมพลังตามระดับของ skill บานสะพรั่ง แต่ในขณะที่ไม่ได้เปิดการใช้งาน skill บานสะพรั่ง skill นี้จะช่วยเพิ่มการเติบโตของผู้ปลุกพลัง ฉันยังใช้ skill บานสะพรั่งไม่ได้ เลยไม่มีมานาเยอะเท่าเมื่อก่อน ถึงอย่างนั้น ฉันอาจจะเปิดใช้งานมันได้ด้วยอากาศธาตุ มันแค่ยิงพอปะทะได้ แต่จะเอาไปใช้ต่อสู้กับ monster คงจะไม่ไหว แต่ฉันก็ใช้มันได้อยู่ดี
คุณพระเขาใช้ปืนอีกแล้ว เขาจะเอาอากาศธาตุไปใช้แบบนั้นเหรอ
แต่เดี๋ยวก่อนนะ เขาหลบลำแสงนั้นได้ยังไง ฉันก็อยากรู้เหมือนกัน ลูกบาศก์ไม่ใช่สิ่งมีชีวิต ฉันเลยคิดว่ามันต้องมีรูปแบบการโจมตีที่แน่นอน แต่ว่าเขารู้มันได้ยังไงล่ะ
สำหรับ pro hunter อย่างเราก็อาจจะพอรู้ แต่เป็นไม่ได้ที่ผู้เข้าแข่งขันอย่างเขาจะรู้ ฉันคิดว่าเขาอาจจะมี skill ที่สามารถคาดเดาการเคลื่อนไหวของศัตรูได้
พอคิดแบบนั้นแล้ว
เขาคิดจะเอาชนะมันได้ยังไงกัน เขาใช้ชิ้นส่วนที่แตกออกนั่นน่ะเหรอ
และประเด็นก็อยู่ตรงนั้นเห็นไหม ถึงจะเป็นคนแปลกๆ แต่ก็เก่งได้ถ้ามีคำแนะนำดีๆ ผู้มีศักยภาพที่แท้จริง
อีชิ
ฮะ ตารางจัดอันดับ ฮังกโยยุน สิบเจ็ด คิว ไฮเยจูยู สิบ คิว จีซูฮัน แปด คิว ฮันจิน แปด คิว จินซองคิน เจ็ด คิว ไปได้สวยนะ ทุกอย่างกำลังเป็นไปตามที่สมาชิกทีมหนึ่งของโซพายเวทอะคาเดมี่คาดการไว้ หลังจากการคัดออกไปแล้ว หกสิบ คน การแข่งขันรอบนี้ก็ควรจะจบลงได้แล้ว แต่ดูเหมือนว่าไม่มีใครที่จะสู้กับฉันแบบตัวต่อตัวได้ เอ๊ะ นั่นมันเสียงปืน ฉันใช้เวลานานเกินไปหรือเปล่านะ ตอนนี้มีคนถูกคัดออกไปแล้วหกสิบคน ฉันอาจจะไม่ได้อันดับหนึ่งเลย ถ้าฉันไม่กำจัดผู้เข้าแข่งขันที่เหลือทั้งหมด แต่ไม่มีทางที่ฉันจะตามหาทุกคนเจอ อย่างน้อยได้ที่ห้าก็พอใจแล้ว ฉันว่าฉันจะพยายามกำจัดคนให้มากที่สุดเท่าที่ทำได้ ฮะ นั่นจีซูเหรอ อีเออ เฮ้อ้า เอ๊ะว่าไงจ๊ะจีซู สบายดีไหมเอ่ย เอ๊ะ อะแก พอดีว่าฉันมีปัญหานิดหน่อยนะ หวังว่านายจะช่วยฉันได้นะ นี่แกจะมาล้อฉันเล่นหรือไง ไปตายซะไอ้สารเลวเอ้ย แกเรียกฉันว่าไงนะ ฉันมาเพื่อขอความช่วยเหลือแก ไม่คิดว่าตัวเองหยาบคายไปหน่อยเหรอ เออ ถ้าฉันทำให้เขาใช้ skill นั้นออกไปเป็นวงกว้าง ประสิทธิภาพของมันจะลดลงสินะ ฉันสามารถโฉบเข้าไปแล้วลัก kill ได้ทั้งหมด ยังไงซะ เขาก็ดูไม่อยากจะช่วยฉันเท่าไหร่นัก แต่ก็ไม่เป็นไร ฉันเปลี่ยนใจเขาได้ หัว ฮะ หัว ท้อง หัว หยุด หยุดเดี๋ยวนี้ แกต้องการอะไร มาร่วมมือกับฉันเถอะฮะร่วมมือกันเหรอ ฉันจะไม่ทำอะไรร่วมกับแกทั้งนั้น โอ้ อย่างนั้นเหรอ เออ งั้นฉันก็คงต้องกำจัดนายแล้วละ หรือนายจะช่วยฉันแล้วมีชีวิตต่อ อีแก อยากให้ฉันทำอะไร สำเร็จ เอออะไรกันเนี่ย double kill ครับผม ไอชาติหมาเอ้ย เอ๋แรงโน้มถ่วง ดูเหมือนเสียงปืนจะดังไปหน่อยแฮะ เรียกแขกมาซะเยอะเลย ยี่ Hunter League คือทีมกีฬา เพราะงั้นไม่ใช่ว่าผู้เล่นทุกคนจะถูกสร้างขึ้นมาเพื่อการต่อสู้ แม้ว่าจีซูฮันจะอยู่ในอันดับสามจากการคัดออกถึงแปดครั้ง แต่แรงโน้มถ่วงก็มีประสิทธิภาพมากที่สุดในฐานะ skill support จีซู ฝีมือของเขาค่อนข้างดี แต่สุดท้ายแล้วชางฮยอนจะกำจัดเขาทิ้งไหม
ฉันไม่คิดแบบนั้นนะ ถ้าเขาจะกำจัดจีซูจริงๆ เขาคงลั่นไกไปตั้งนานแล้ว ดูเหมือนพวกเขาจะคุยอะไรสักอย่างกัน หรือเขาคิดจะเอาจีซูมาเล่นในตำแหน่ง support ให้กับตัวเอง
หืม ไม่แน่นะ แต่เขารู้ได้ยังไงว่าคนที่ควรจะใช้งานคือจีซู ฉันไม่คิดว่าพวกเขาจะรู้จักกันมาก่อน หรือว่าเขาจะมี skill ที่สามารถสั่งการคนอื่นได้ ไม่หรอก ฉันคงคิดมากเกินไป เฮ้ยเฮ้ยฉันว่าเขาเข้าใจหาคู่หูนะ จีซูทำให้ศัตรูเสียหลักได้โดย skill แรงโน้มถ่วง ส่วนชางฮยอนก็เอาชนะศัตรูได้โดยปืนอาวุธธาตุ ฟังดูเข้าขากันเลยทีเดียว หืมถึงเรื่องนั้นฉันก็ไม่แน่ใจนะ ดูเหมือนว่าคู่ต่อสู้ของเขาคราวนี้จะเคี้ยวยากซะแล้ว วิธีที่ง่ายที่สุดและได้เปรียบที่สุดในการต่อสู้คืออะไร อาวุธที่ทรงพลังเหรอ เทคนิคหรือทีมเวิร์ก ไม่สิ วิธีที่ง่ายที่สุดและได้เปรียบที่สุด คือการมีจำนวนมากกว่าคู่ต่อสู้ยังไงล่ะ ถึงฉันจะมีจีซู คนที่มี skill แรงโน้มถ่วงมาเป็นคู่หู แต่ยังไงเขาก็เป็น support ไม่ว่าเราจะพยายามมากแค่ไหน เราก็คงสู้มันไม่ได้อยู่ดี พวกมันคงกำลังคิดอย่างนั้นสินะ ยี่ ฉันไม่ได้รู้สึกแบบนี้มานานแล้วนะ นี่เป็นครั้งแรกของนายใช่ไหม ฉันไม่รู้นะว่านายทำอะไรลงไป แต่นายต้องวางมือจากปืนแปลกๆนั่นได้แล้วล่ะ เพราะฉันจะเอาชนะนายเอง ไม่ยากเท่าไหร่นี่ งี้ก็สวยสิ ในชาติที่แล้วของฉัน ฮันกโยนใช้พลังจิตควบคุมดาบได้หลายเล่ม แต่ตอนนี้เขาทำไม่ได้ โดนรัวกระสุนใส่แบบนี้ เขาตั้งรับได้ยากแน่นอน หนีไปซ่อนหลังต้นไม้ได้ไวเลยนะ เขานี่เชิงหนาจริงๆนะเนี่ย เอ๊ะ ย่า นายควรจะเรียนรู้อะไรอีกเรื่องนะ ถ้านายเข้าใกล้ศัตรูที่มีปืนเป็นอาวุธ เออ นายก็จะเป็นเป้าหมายดีๆ ที่ไม่ต้องเล็งเลย ดวงตาแห่งการมองเห็น ฉันจะกำจัดพวกคนที่เหลือในขณะที่ฮันกโยนกำลังเล่นเกมลับ อี เออตายซะ ตาย เก็บไปแล้วเจ็ดคิว คนสุดท้ายที่เหลืออยู่ในตอนนี้ก็คือ อี คือนายฮันกโยน <laughs> เขาหลบกระสุนได้เก่งมาก ถึงเขาจะพอเดาได้ว่ากระสุนของฉันช้า เพราะมีมานาสำรองต่ำ แต่น่าเสียดายที่ฉันเก่งกว่า ยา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  อี บ้าเอ้ย ตอนนี้แหละ เอ๊ะ เรียบร้อย และนี่ก็คือโฉมหน้าของผู้รอดชีวิต ยี่สิบ คนสุดท้ายครับ เกมเอาชีวิตรอด ถือเป็นอันสิ้นสุดลงแล้ว ชิ ฉันแค่โชคดี เพราะมีเขาอยู่ที่นั่นด้วย
ขอแสดงความยินดีด้วยนะทุกคนที่ผ่านเข้ารอบต่อไป ฉันคิดว่าแต่ละคนคงจะตระหนักถึงการเป็น hunter ตัวจริงแล้ว เวลาที่คุณตระหนักได้ว่า hunter เป็นตัวแทนเล็กๆของผู้ปลุกพลัง นั่นน่าทึ่งมากค่ะ
จุดประสงค์พื้นฐานของ hunter คืออะไร บางคนอาจจะบอกว่ามันคือการชนะแมตช์การต่อสู้เท่านั้น ถึงอย่างนั้นเราก็ต้องการคนที่คล้ายกับ hunter รุ่นแรก คนที่ยึดมั่นในการกระทำและกล้าหาญอยู่แนวหน้า ผจญภัยเข้าไปใน dungeon ผมเชื่อว่าเกมการเอาตัวรอดได้แสดงให้ทุกคนได้เห็นถึงความหมายของการเป็น hunter แล้วครับ รายละเอียดของภารกิจต่อไปจะเป็นการประกาศในสัปดาห์หน้า ผมมั่นใจว่าทุกคนคงจะรับรู้ถึงความอ่อนแอของตัวเองหลังจากที่ผ่านเกมเอาชีวิตรอดมาได้ เพราะงั้นใช้สัปดาห์ที่เหลืออยู่ฝึกฝนและพัฒนาศักยภาพของตัวเองนะครับ คุณสามารถใช้สถานที่ฝึกในที่พักได้อิสระเท่าที่คุณต้องการ ผมอาจจะเข้าไปดูอย่างน้อยหนึ่งครั้ง ทำให้เต็มที่และขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ การจัดอันดับชิงชนะเลิศอี